ครับสำหรับ หัวข้อถัดไป ก็คือเรื่อง กระบวนการส่งผ่านความร้อน นะครับ มีกี่แบบ นะ หลักๆที่เราเรียนในฟิสิกส์ กระบวนการส่งผ่านความร้อนทางเทอร์โมไดนามิกก็จะมี 3 แบบนะครับ แบบที่ 1 ก็คือเรียกว่าการนำความร้อน นะครับภาษาอังกฤษคือ heat conduction การนำความร้อนนี้ก็คือ เกิดขึ้นใน กระบวนการที่ ตัวกลางเนี่ยเคลื่อนที่ไม่ได้ เช่นของแข็ง นะ ลักษณะการนำความร้อนเช่น นิสิตลองจินตนาการถ้าเรามีโลหะ 1 แท่ง นะครับ เราจุดเทียน แล้วเราจับ เราวัดอุณหภูมิ นะ เราก็พบว่า อุณหภูมิที่ตำแหน่ง T1 ก็จะสูงกว่าอุณหภูมิที่ตำแหน่ง T2 เพราะมีการนำพลังงานความร้อน จากเทียนเนี่ยให้มันเคลื่อนที่ไปโดย อิเล็กตรอนภายในของแข็ง นะครับ ตัวของแข็งเนี่ยไม่ได้มีการเคลื่อนที่ แต่พลังงานความร้อนมันเคลื่อนที่ไปโดยการเคลื่อนที่ของ อิเล็กตรอนหรือโมเลกุลของโลหะ ภายในแท่ง นั้นวัสดุที่นำความร้อนดีก็ เช่นพวกโลหะ วัสดุที่นำความร้อนไม่ค่อยดี เราก็จะเรียกมันว่าฉนวนความร้อนนั่นเอง ก็ตัวอย่างเช่นพวก ไม้ หิน ปูน โฟม นะพวกนี้ก็จะเป็นฉนวนทางความร้อน กระบวนการที่2เรียกว่าการพาความร้อน นะ หรือภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า heat convection นะ ชื่อก็บอกแล้วนะครับว่าพา แสดงว่าต้องมีอะไรทุกอย่างมาพาไป นั่นก็คือตัวกลางนั่นเอง ตัวกลางสามารถเคลื่อนที่ได้ ซึ่งตัวกลางเคลื่อนที่ได้พวกนี้ก็ได้แก่ ของเหลว แล้วก็ก๊าซ แต่จริงๆก็มีของแข็งบางประเภทนะครับ ที่สามารถทำหน้าที่เป็นตัวกลางพาความร้อนได้ก็คือของแข็งพวกที่เป็นเกล็ดเล็กๆ ของแข็งขนาดเล็กจำนวนมาก เช่นทราย แต่ว่าปกติของแข็ง <coughs> ของแข็งเหล่านี้ก็อาจจะต้องอาศัยอากาศช่วยนะครับ หรือของเหลว หรือของไหลนั่นเองในการช่วยในการให้ตัวของแข็งมันขยับได้ กระบวนการที่3นะครับ ก็คือสิ่งที่เรียกว่าการแผ่รังสีนะ หรือภาษาอังกฤษคือคำว่า radiation นะ การแผ่รังสีก็เป็นการส่งผ่านความร้อนโดยไม่อาศัยตัวกลาง ตัวอย่างการแผ่รังสีก็เช่น พลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์นะที่มาถึงโลกเนี่ยได้จากการแผ่รังสีจากดวงอาทิตย์มาที่โลกเรานั่นเองนะครับ สมการที่เกี่ยวข้องกับการพาความร้อนนะครับ จะเป็นสมการของฟูเรียนะฟูเรียจะมีสมการที่อธิบาย heat conduction นะครับ ก็คือบอกว่า พลังงานความร้อน นะครับ flux นะ flux ของพลังงานความร้อน มีค่าเท่ากับ การเปลี่ยนแปลงของพลังงานความร้อน ต่ออุณหภูมิ ที่เปลี่ยนแปลงไป นะ ตัวดี ต่อเวลานะครับ delta T T อันนี้คือเวลา มีค่าเท่ากับลบ K A delta T ใหญ่ หารด้วย delta L ความหมายก็คือ H ก็คือ อัตรา การ ส่งผ่าน ความร้อน นะ หรือภาษาอังกฤษคือคำว่า heat flux นะก็จะมีหน่วยเป็น จูล ต่อวินาที นะก็หรือหน่วยเดียวกับพลังงาน นะครับ delta Q ส่วน delta T ก็คือ อัตราส่งผ่านความร้อน โดยที่สัมพันธ์กับ พลังงานความร้อน นะ ในเวลา 1 วินาที ตัวแปร K ในสมการของฟูเรีย นะก็คือ สภาพนำความร้อน นะ ก็จะมีหน่วยเป็น วัตต์ ต่อ เมตร นะครับ ต่อเคลวิน นะครับ A ก็คือ พื้นที่หน้าตัด ที่ความร้อนส่งผ่าน นะครับ หน่วยก็เป็นตารางเมตร เดลต้า T ใหญ่ก็คือ ความแตกต่างระหว่างอุณหภูมิ นะ T2 ลบ T1 หน่วยก็เป็นเคลวิน หรืออาจจะเป็นองศาเซลเซียส T ใหญ่นะครับเดี๋ยวงง เดลต้า L ก็คือ ความหนา หรือความยาวของวัตถุ ถ้าวาดเป็นรูปนะครับในข้อนี้ ก็คือ ฟูเรียอธิบายว่า ถ้าเรามีวัตถุ วาดเป็นแท่งสี่เหลี่ยมก่อนแล้วกันจะได้ง่าย นะครับ ที่มีความหนา เดลต้า L นะครับ ถ้าเราให้ พลังงานความร้อน นะหรือ heat flux เข้าไป ทางด้านนี้นะครับ ก็จะทำให้ ผิวหน้าด้านนี้มีอุณหภูมิเป็น T2 ภายในตัวกลางเนี่ยอุณหภูมิก็จะ drop ลงแบบเชิงเส้น นะครับ บริเวณนี้ก็จะเหลืออุณหภูมิ T1 เนี่ย K ก็คือ สมบัติการนำความร้อนของตัวกลาง ของวัสดุตัวนี้ ส่วน A ก็คือ พื้นที่หน้าตัด ของไอ้แท่งนี้ เนี่ยก็คือถ้าเกิดมันเป็นแท่งสี่เหลี่ยม เราก็มีพื้นที่หน้าตัด เป็น A นะครับ